เอ็นปลาล่าง สับทางแขนก้าวงัดเป็นแข้งหน้า สับทางแขนยัดเข่าขวายัดเข่าซ้าย ชุบปังสับทางแขนก้าวงัดเป็นแข้งหน้า สับปังยัดเข่าซ้ายยัดเข่าขวา
หนักขึ้นอีก
สับก้าวงัดเป็นแข้งหน้า สับปังยัดเข่าหลัง ยัดเข่าหลัง แข้งหลังสั้นทางขายัดเข่าหลังเป็นแข้ง
มาร์คซ้ายอีกทีซ้ายอีกทีเตะซ้ายอีกทีเตะซ้ายอีกที ไม่ใช่
หมาเยอะเว้ย
เธอเห็นท้องฟ้านั่นไหม ฉันเก็บเอาไว้ให้เธอ และจะเป็นเช่นนั้นเสมอ ถนนสายนั้นที่ทอดยาว มีเรื่องราวของความเป็นจริง มีเงาไม้เอาไว้ให้พักพิง มีให้เธอเอาไว้ยามอ่อนล้า